ก็ไม่รู้ว่าอาการเป็นอะไรนะพอดีเจ้าของเครื่องมาวางแล้วก็เร่งรีบ ไปทำธุระเดี๋ยวผมก็คงจะต้องดำเนินการลองเครื่องนึก แกะดูก่อนเลยนะ ยู ร้อยนะ เอางั้นเลยเหรอแกะเลย เปิดฝาเครื่องออกมาครับเพื่อนครับโอ้ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะเนี่ย นะครับ ก็มีหม้อแปลง หม้อแปลงเปลี่ยนใหม่แล้วนี่เนี่ยแบบนี้เนาะ แล้วก็มีนี่เลย โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนหม้อแปลงใหม่นี่ก็คือแรงดันไฟเขาอาจจะไม่ครบเหมือน เหมือนหม้อหม้อเดิมเขานะครับ ก็เลยเพิ่มเติมนะตรงนี้นะ โอ้โหนี่ครับมีอะไรไหมไหมเนี่ย มองด้วยสายตานี่ไม่ ยังไม่เห็นนะนะ เดี๋ยวลองต่อสายลำโพง เข้าลองดูนะครับ ลำโพงเข้าแล้วก็สัญญาณเข้านะครับนะ ก็จะทำการทดสอบทดลองนะครับ สัญญาณเสียงมาโอ้ยเสียงมันก็ไม่มาแล้วเสียงมา ค่าโฆษณาอยู่ YouTube ก็ได้เปิดเครื่อง ไม่มีควันนะไม่มีควัน เร่งเสียง มีไฟ แต่ไม่มีเสียง เป็นเพราะอะไร สายลำโพงก็ต่อแล้ว โอ้ยสายหลุดปะเนี่ย สายลำโพงมันก็ไม่หลุดนะเช็คแล้วเนี่ย ไม่มีเสียงออกแต่ วี ยู มันออกนะ นี่ดูดิ มีเสียงนะครับ เป็นเพราะอะไร มิเตอร์มา เออมิเตอร์มา อ่านะครับนะมาดูว่าเสียงไม่ออกนะครับแต่ว่า วี ยู ออกนะครับหน้าเพื่อน เกิดจากอะไรเนาะทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกันล่ะทีนี้เนี่ย ก็ลองดูแบบนี้นะเพื่อนนะ ลอง เดี๋ยวเดี๋ยวจับกาวไปเส้นหนึ่ง กาวก็นี่เนาะแถวแถวนี้เนาะเอาจับกาวไปเส้นหนึ่งแบบนี้นะ ทีนี้ ทีนี้นะครับชนิดที่สองนะครับเสียงไม่ออกนะครับเพื่อนครับ ลองปรับมิเตอร์มาที่นี่นะครับนะ ที่สิบโวลต์ เอ ซี แบบนี้นะ เราจะวัดสัญญาณเอาพุตที่เขาออกจุดต่อลำโพง
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า เอาอยากไล่ตี
เอานะ แบบนี้นะ
ใส่ใจจังจีเหลียวละน้องน้องสาวคำนั่งเป็นแม่
A
ผู้ว่าบ้างนั้นป่าปล่อยมาบ่คำมือแมวเป็นแม่ดอกข้างเขาสั่งมายองลืนผู้สาว
A ลดเสียงลงแล้ว B ไม่ออก
เดี๋ยวนี้แม่นบ่น้อนั้นแม่ไงอุปมานั้นคือเสียเสมอแต่นั้นเพิ่งต่อ
เห็นไหม A ออก B ไม่ออก
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ดังดอกขี้งวนหัวน้ำเพิ่นก็กิน
A ตรง R เนี่ย B ตรงนี้ออกได้
อันหนึ่งเป็นดังแมวนั้นเสียโลดังคุ้ยมันก็ลืงของคนเฮาคือที่เป็นดอกจังสันคือบ่ทันบุ
แต่มันไม่มาเนี่ย เกิดจากอะไรอ่ะ หายจาก จุดนี้ได้ แล้วมาไม่ไม่ถึงจุดนี้ เอาสายลำโพงมา เอาสายลำโพงมันมา นี่ โอ้ยหลุดเลยโอ้ยดึงหลุดแห้งโพดดึงแห้งโพดได้เดี๋ยวต่อไมค์กัน จนหลุดเลย อ่ะดูนะครับ อืมมีไฟนะอ่ะดูนะครับ ตรง R เนี่ยนะ ตรงที่เอามิเตอร์มาวัดเนี่ยมันเห็นสัญญาณมันพีคอยู่มันดิ้นอยู่เข็มมันเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยไอจุดต่อลำโพงนี่มันไม่มีมันไม่มีเสียงมาเห็นไหม นะครับมันไม่มา แต่ตรงนี้มันมีอยู่ เห็นไหมก็แสดงว่าสัญญาณจากจุดนี้มันมาไม่ถึงนี่ มันเกิดจากอะไร นะครับ ขยายทำงานแล้ว เส้นทางของเสียงเนี่ย จุดนี้มาจนถึงเนี่ยมันหายไป จากจุดนี้มาถึงจุดนี้มันมีอะไรบ้าง มันก็มีสาย สายลำโพงมันอาจจะหลุด อ่าจากจุดนี้นะมาจนถึงตัวรีเลย์เนี่ยอาจจะหลุดหรือรีเลย์หน้าสัมผัสมันไหม้ ซึ่งมันก็ จะต้องแกะออกดูนะ มันจะต้องรื้อตรง ตรงตรงนี้นะหรือตรงนี้นะครับ มาดูว่า สายเขาขาดจากจุดนี้มาจนถึงรีเลย์หรือไม่แล้วก็จากรีเลย์มาจนถึงบอร์ดนี้หรือไม่ซึ่งมันจะมา มาใช้มิเตอร์วัดดูมันไม่เห็นนะมันต้องรื้อดู งานยากเลยไปไอ้ หมุนน็อตออกนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับในในจุดนี้นะมันระมัดระวังเส้นนี้นะครับนะเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขาดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ระมัดระวังนะเพราะว่าเขาเป็นสายเพนะ ทีนี้เราก็มาดู โอ้ขาดบ่ขาดบ่อายขาดบ่โอ้ยด้านล่างมึงเป็นแบบนี้เนี่ยขึงยิงใหญ่บาดนี่สายมาหลายแท้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องทำยังไงกันเนี่ยฮะ มันจะพลิกด้านขึ้นมาโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจัดมุมก่อนนะครับนะแต่ว่าผมมองดูแล้วสายมันดีดีนะ อ่าทีนี้นะครับเพื่อนๆครับจุดต่อลำโพงนะครับนะเส้นนี้นะก็ตามดูเส้นนี้เนาะแล้วก็ตามมาพอดีเขาใช้สีแดงนะครับนะใช้สีแดงทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับแล้วก็ตามมาดูนะครับนะ อ่าก็คือ นี่นะครับมานี่นะครับนะมาเส้นนี้นะครับ อ่า ก็เช็คดูปึ๊บมาถึงเส้นนี้ไหมนะครับปึ๊บ โอ้ผลปรากฏว่า มันไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้ยมันบังมันบัง มิเตอร์มิเตอร์ไม่เห็นนะครับ เอ้ยเอาอย่างนี้เอาโอ้ยมันบังมือสิ อันนี้นะครับนะ โอ้มันขาดนะดิ นี่นะเนี่ย นี่มันไม่มานี่เห็นไหม โอ้เส้นนี้แต่มันไม่ได้โผล่ด้านนี้แน่ๆแหละอ่ะ อ่ะเห็นไหม ขาดในสิเนี่ยเห็นไหมครับ มันขาดจากจุดไหนไปไหนล่ะนะครับนี่เส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับ โอ้ สายขาดในละสิ เออจริงไหมนะครับเดี๋ยวมาดูมาดูอ่าเส้นนี้มานี่นะครับโอ้ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ได้อยู่นะเนี่ย โอ้ยมิเตอร์มันไม่มันไม่เห็นนะสายไม่ได้ขาดในก็แสดงว่ามันเป็นอยู่นี่นะเดี๋ยวผมแกะออกมาดูโอ้ยมันเอาออกยากสิแบบนี้นะ อ่านะครับนะ ก็คือจุดที่มีปัญหาก็คือจากนี่นะครับนะ มาไม่ถึงตรงนี้นะครับนะ แกะออกมานะครับเพื่อนๆครับในชุดนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าแตกนะครับ มีรอยแตกนะ เห็นไหมครับ ตัวนี้แหละครับเป็นผลนะครับนะ เห็นไหมครับ อ่านี่แหละครับจุดที่เขาแตกนะครับ น่าจะเป็นเครื่องตก กระแทกหรือเปล่านะนะครับถ้ามองไกลๆมันจะไม่ค่อยเห็นนะนะครับถ้าไม่สังเกตนะครับเห็นไหม ถ้าผ่านๆไปก็เหมือนมันดีอยู่นะครับ แต่มันแตกนะ อ่านี่อ่าข้างนี้เป็นไงบ้าง ข้างนี้ดีอยู่นะครับ ก็ต้องบัดกรีนะครับนะต้องบัดกรีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้แตกนะครับดูสิดูซิดูซิ ไหน นี่แหละครับที่เกิดปัญหานะครับ จุดต่อ สายที่มาจากรีเลย์นี่สีแดงนะครับสีแดงนะ ครับมาผ่าน L นะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับลายวงจรตัวนี้เขาขึ้นไปนะครับนะขึ้นไปตรง ตรงสเปคคอนนั้นนะครับแล้วก็ จุดต่อลำโพงนะนะ ซึ่งเขาเป็นแผ่นวงจรนะครับแผ่นวงจรนะครับนะแผ่นวงจร นี่นี่นี่แผ่นนี้นะนะครับนี่ แตกนะครับ เห็นไหมครับบอร์ดเขาตั้งอยู่แบบนี้นะ อ่าทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เห็นแล้วจุดเสียนะครับนะจุดที่ไม่ดังนะ แล้วก็จะบัดกรีนะครับนะบัดกรีตะกั่วใส่ นะครับนะ เดี๋ยวใส่ตะกั่วนะครับตรงนี้เยอะหน่อยนะครับนะเพราะว่า กลัวเขาหลุดนะครับ ทีนี้ สังสังเกตจุดนี้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ อาจจะหลอกตาหน่อยนึงนะครับนะต้องสังเกตมากๆเลยเนี่ย นะครับนะ จุดจุดนี้นะครับ กำลังจะหลุดนะครับ กำลังจะหลุดนะครับเขาเป็น L นะตรงนี้นะครับ ขดลวดนะครับขดลวด เป็นขดลวดนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ ต้องบัดกรีนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนครับผมก็ได้ดำเนินการบัดกรีนะครับนะ เอาตะกั่วใส่เยอะๆหน่อย กลัวมันจะช็อตก็ขูดๆหน่อย ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะในส่วนนี้ อ่ะแน่นนะครับก็คงประกอบเข้าไปนะครับก็น่าจะมีแค่นี้ แน่นแล้ว แน่นละแน่นละ ลองเครื่องนะครับนะลองเครื่องลองเครื่อง มิดจีรีเลยอ่า
เดี๋ยวนี้จังสีแล้วนั้น มือหนึ่งเด้อนั้นพี่น้องมือหนึ่งตาดอกมัด
ดังแล้ว
ลงแรงนั้นแสงอ่อน เดี๋ยวนี้
ใช้งานได้ใช้งานได้โอ้กว่าจะหาเจอเนี่ยเพื่อน
คุณเชิญจากเป็น
ปิดฝาครับปิดฝา ช่างวิทย์เลิงนกทาก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนการค้นหาจุดเสียตัวนี้ถ่ายภาพให้เพื่อนดูยากมากเพราะว่าสายเขาสั้นเนาะอ่าสายเขาสั้นก็ดำเนินการเสร็จแล้วล่ะขั้นตอนมันก็เป็นประมาณอย่างนี้ล่ะ
ห้อยเป็นสีนันโค้งโค้งปลายตีนสีใหญ่ใหญ่สาวคนไข้หน้าปากงำให้จำได้ขอบยื้อห้อย
ใช้งานได้โอเคนะครับนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ใส่ใจ
อ่า สวัสดีครับ
ย่อยห้อยเต่านั้นหลังขนเศร้าสักคนบ่มีขากัดสร้างมานำน้อง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวนี้